เจ้าแม่แสงศิริจ๊ะ งวดนี้ลูกขอหกตัวตรงๆเลยนะจ๊ะ ถ้าลูกถูกหวยงวดนี้ ลูกจะซื้อกระเป๋าชาแนลคอลเลคชันใหม่ล่าสุดมาถวายเจ้าแม่เลยจ้า
คุณแอน
ใครเรียกชื่อเรา ก็ไม่มีใครเรียกนี่ สงสัยจะหูฝาด
คุณแอน
ใครเรียกชื่อเราอะ หรือหรือว่า เจ้าแม่แสงศิริเรียกชื่อเรา เจ้าแม่จ๊ะ เจ้าแม่เรียกเรียกชื่อลูกเหรอจ๊ะ
พี่แชมป์พี่รีบไปเลยนะเดี๋ยวทางนี้เนี่ยแป้งจะจัดการเอง
โอเค รีบตามมานะ
โอเคเดี๋ยวแป้งจะรีบตามไป เดี๋ยวข้าจะบอกเลขเด็ดให้เอง
แม่จริงๆด้วยจ้าเจ้าแม่
งวดนี้เองต้องซื้อเลขหกหกแปด แปดแปดหนึ่ง อย่าลืมคำมั่นสัญญาที่เองเคยให้ไว้กับข้าล่ะ
จะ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 จ้าเจ้าแม่งั้นงั้นลูกขอจดก่อนนะจ๊ะ จดเสร็จแล้วจ้ะเจ้าแม่ เอ้า เฮ้ย โอ้ เจ้าแม่หายตัวได้ด้วย โอ้ย ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยเจ้าแม่ เจ้าแม่หายตัวได้จริงๆด้วยอ่ะ แต่ไม่เป็นไร ได้เลขเด็ดมาแล้วไปซื้อหวยดีกว่า
เจ้าแม่ครับ วันนี้ลูกจะมาขอให้ เมียของลูกไม่ด่าไม่ดุไม่ตีลูก ด้วยเธอสาธุ
อยากให้เมียรักเองใช่ไหม
เสียงใครวะ
เองกลับไป เองก็ไปซักผ้าให้เมียเอง เอาชุดชั้นในมาไว้ที่บนหัวของเอง แค่นี้ เมียก็จะหลงรักเองแบบหัวปลักหัวปลำเลย
ได้ครับได้ครับเจ้าแม่ ลูกขอบคุณมากนะครับ สาธุ
นี่แป้ง ฉันว่าอาชีพเนี้ยมันรวยจริงๆว่ะแก
ฉันว่าเรารีบไปกันเถอะเดี๋ยวหน้าโง่แล้วมันกลับมาอีก เราจะซวย เฮ้ย วันนี้ได้เยอะไหมวะ
ได้มาเยอะอยู่อ่ะไอคนนั้นน่ะน่าจะรวยเอาเรื่องเลยแล้วแกอะ
ของฉันนี่ก็เยอะไม่เบาเหมือนกันนะ
งั้นเอางี้แกเอาก้อนนั้นไปเดี๋ยวฉันเอาก้อนนี้
โอเค ตกลง
นี่ฉันว่ารีบไปดีกว่าก่อนที่พวกมันจะมาเจอ
สาธุขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทีเถิด ไปหาเจ้าแม่แสงศิริดีกว่า
โอ้ย
นี่มันเจ้าแม่แสงศิรินี่ พวกเขาทำอะไรกันน่ะ
พี่แชมป์วันนี้อากาศร้อนมากเลยอ่ะ หมอกควันก็เยอะ หายใจแทบไม่ออกแล้วเนี่ย
ใช่สิหายใจมันลำบากชิบหายเลยรอบหน้าต้องใส่แมสมาด้วยแล้ววะนี่แกรีบๆใส่เร็วเดี๋ยวจะมีคนมาเห็น
ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ได้ แบบนี้ต้องเจอเจ๊แอนเจ้าแม่แสงศิริจ้างวดนี้ลูกจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งหรือเปล่าจ๊ะก็เมื่อวานนะสิลูกไปซื้อหวยกับแม่ค้าแต่ดันโดนแม่ค้าโกงรัฐบาลบอกให้ขายใบละแปดสิบบาทแต่แม่ค้าสิขายให้ลูกใบละสองร้อยแต่ไม่ใช่เพราะเลขเด็ดของเจ้าแม่นะลูกก็คงไม่ซื้อหรอกจ้าขอให้ถูกหวยทีเถอะ เจ้าแม่ ทำไมวันนี้เจ้าแม่ไม่คุยกับลูกเลยอะจ๊ะ
พี่แชมป์นะพี่แชมป์หายหัวไปไหนของมันวะเมื่อไหร่มันจะเริ่มเนี่ย
เจ้าแม่แสงศิริจ๊ะ เจ้าแม่ได้ยินลูกไหมจ๊ะ
เมื่อคืนข้าหลับดึกไปหน่อย วันนี้ข้าเลยไม่อยากพูดเยอะ ว่าแต่วันนี้เจ้าจะมาขออะไรล่ะ
วันนี้ลูกไม่ได้มาขออะไรหรอกจ้า ยังไงเจ้าแม่ก็ต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะจ๊ะ วันนี้ลูกจะไปเที่ยวฮ่องกง เจ้าแม่เคยไปเที่ยวฮ่องกงไหมจ๊ะ
ฮ่องกงงั้นเหรอ ข้ายังไม่เคยไป แต่ก็น่าสนุกดี
เจ้าแม่ งั้นลูกจะพาเจ้าแม่ไปเที่ยวฮ่องกง เจ้าแม่ไปกับลูกไหมจ๊ะ วันนี้ตอนนี้เลยจ้ะ
ตอนนี้งั้นเหรอ ไปเรารีบไปกันเถอะ
โอ้ นี่ เจ้าแม่ เจ้าแม่ตัวเป็นๆมีชีวิตเลยเหรอจ๊ะ
เออ คือ
แป้ง สวยแล้วว่ะ เราถูกจับ
นี่ คุณเป็นใครอ่ะถึงมีสิทธิ์มาจับพวกเรา ตำรวจ
ไป
เฮ้ย
ขอเชิญตัวพวกคุณสองคนไปโรงพักกับผมด้วยนะครับ
ไป พี่แชมป์
นี่
เฮ้ย
ไป เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวฮ่องกงเอง กงขังอ่ะ ไป
นี่นี่ ปล่อยฉันนะ
ไป
นี่ ปล่อยฉันนะ
ไปนี่
นี่